สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้นะครับก็ มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังมาแบบโจรนิดนึงนะครับ มีหนวดมีเขานะครับ พอดีนะครับผมเดินทางไปนะครับ โอ้ยหน้าตาเหมือนคนกำลังจะตื่นนอนนะครับ เดินทางไปขอเลขนะครับ เจ้าแม่แสนสวยนะครับ แล้วก็มีเรื่องประหลาดนะครับ มีเรื่องประหลาดมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนั้นผมเดินทางไปที่กลางป่านะครับ เป็นจอมปลวกนะครับ เจ้าแม่แสนสวย หลายคนนะครับที่ตามที่ผมไปสอบถามมานะครับ จุดนี้นี่มีคนไปขอโชคนะครับ แต่จะขอกันแบบเงียบๆนะครับ ซึ่งไม่ค่อยมีคนรู้นะครับ ขอกันแบบเงียบๆ ไม่ค่อยมีคนรู้ วันนั้นผมเดินทางไปกลางคืนนะครับ ก็รู้สึกว่า วังเวงนะครับ วังเวงแบบ ขนหัวลุกเลยนะครับ ขนหัวลุกเลยนะครับ เดินทางเข้าไปนะครับ ไปเจอนะครับ ไปเจอ กับ อะไรอะแบบ เรื่องราวที่แปลกๆนะครับ พอตอนที่ไปขอตอนทำพิธีนะครับ ก็ รู้สึกได้นะครับ สัมผัสได้นะครับ คืนนั้นนะครับ มันเปลี่ยวนะครับ ตอนที่เดินทางออกมานะครับ เดินทางออกมา มีเรื่องราวแปลกนะครับ แปลกมากเลยนะครับ แปลกมาก เรื่องราวที่แปลกมาก ตอนที่ขับรถนะครับ ตอนที่ขับรถออกมานี่ รู้สึกได้แบบ ขนลุกซู่เลยนะครับ ขนลุกซู่เลยนะครับ แล้วก็มีหิ่งห้อยนะครับ หิ่งห้อยนะครับ อยู่รถผมนะครับ อยู่หน้ากระจกผมนี่แวบแวบแวบหิ่งห้อย ระยะทางเกือบสิบกิโลเมตรนะครับ ที่หิ่งห้อยตัวนั้น มากับรถผมนะครับ ก็ บางคนเขาก็บอกว่า เอ๊ะ เจ้าแม่มาส่งหรือเปล่า หรือว่าหิ่งห้อยมาให้โชคหรือเปล่า กับรถหรือเปล่านะครับ แต่พอมาวันหลังนะครับ มาวันหลังผม ไปธุระนะครับ ไปทำงานนะครับ พอดีไปเจอพี่คนหนึ่งนะครับ เขาทักผมนะครับ เขาทักเขาบอกว่า เห็นนะครับ เห็นผู้หญิงนะครับ เห็นผู้หญิงนั่งอยู่ในรถผมนะครับ นั่งอยู่ในรถผม ทั้งที่ผมเดินทางมาคนเดียวนะครับ บอกว่าเห็นผู้หญิงตัดผมสั้นนะครับ ผมสั้นเหมือนผม ผมบ๊อบนะครับ ผมสั้นผมบ๊อบ พอผมลงมาจากรถนะครับ พี่เขาก็บอกว่า เอ๊ะ แล้ว ผู้หญิงคนที่นั่งมาในรถน่ะ บอกมากับใครน่ะ ทำไมไม่ลงจากรถนะครับ ผมตกใจเลยนะครับ ผมมากับใครที่ไหนนะครับ ผมบอกผมมาคนเดียว ผมมาคนเดียวนะครับ ผมไปไหนมาไหนผมก็จะเดินทางไปคนเดียวนะครับ แล้วบอก ผมไม่ใช่เลย บอกพี่เห็นเต็มๆ บอกเห็นผู้หญิงนั่งในรถนะครับ นั่งในรถ ผมก็ถามว่าพี่ตาฝาดหรือเปล่า พี่เขาบอกคือพี่ก็ไม่ได้ตาฝาดนะครับ ไม่ได้ตาฝาด บอกเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ในรถจริงๆนะครับ ผู้หญิง บอกตัดผมนั่งคู่มากับผมเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ยืนยันกับพี่เขาไปนะครับ บอกว่า ผมมาคนเดียว เดินทางมาคนเดียวนะครับ เดินทางมาคนเดียว สำหรับตัวเลขนะครับ สำหรับตัวเลขทะเบียนรถนะครับ ก็หลายท่านก็คงจะทราบดีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศตอนที่ผมถามพี่เขานะครับ บอกว่า จริงแท้แน่แค่ไหนนะครับ ว่าโกหกหรือเปล่า หลอกให้ผมกลัวหรือเปล่านะครับ ถามว่าผมกลัวไหม ผมก็ไม่กลัวหรอกนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า จะไม่เชื่อนะครับ ก็กลัวเหมือนกันนะครับ บางเวลานะครับ ก็มันก็มีธรรมดานะครับ เดินทางไปคนเดียวกลางค่ำกลางคืนนะครับ พี่เขาก็บอกว่าดิเออมีผู้หญิงมาด้วยนะครับ มีผู้หญิงนั่งรถมาด้วยที่แน่ผมมาคนเดียวนะครับ เดี๋ยวไปถามพี่เขานะว่าพี่เขาชอบตัวเลขตัวไหน แล้วก็มีตัวเลขนะครับ หลาย ๆ ตัวที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ ใครไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ อย่าเลื่อนผ่านนะครับ รับรองตัวเลขนี้นะครับ ทุกคนอาจจะชอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศตอนที่ผมถามพี่เขานะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นรถผมนะครับ สามสี่ห้าสองนะครับ ตัวเลขสามสี่ห้าสองนะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมขับรถนะครับ ผมนั่งรถมานะครับ แล้วขับรถมาที่บ้านของทีมงานนะครับ บังเอิญนะครับ มีพี่ผู้หญิงนะครับ มีพี่ผู้หญิงนะครับ เห็นนะครับ เห็นผู้หญิงนะครับ เห็นผู้หญิง นั่งมากับผมนะครับ ผมก็บอกว่าผมมาคนเดียวนะครับ ผมมาคนเดียว แต่คืนคืนคืนก่อนนี่ผมไปขออยู่กับเจ้าแม่แสนสวยนะครับ อยู่กับแม่เจ้าแม่แสนสวยเนี่ย แล้วมันมีหิ่งห้อยนะครับ มีหิ่งห้อยตามผมมาเลยนะครับ ออกมาจากป่านะครับ ติดมาส่งจนหลายกิโลเลยนะครับ ออกมาด้านนอกในป่านะครับ ผมก็ถามพี่เขานะครับ ถามแล้วถามอีกนะครับ พี่เขาบอกเขาเห็นจริง ๆ นะครับเขาเห็นจริง ๆ เห็นผู้หญิงนั่งมาในรถนะครับ ผมก็เอ้ยตกใจเหมือนกันนะครับ บอกเห็นผู้หญิงนั่งมาในรถ แต่ว่าผมผมงวดนี้ผมยังไงผมก็ตามนะครับ ตามตัวนี้นะครับสามสี่ห้าสองนะครับ ตามแน่นอนนะครับสามสี่ห้าสองนะครับสามสี่ห้าสองนี่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปถามพี่เขานะครับ ว่าตกลงนี่เขาเห็นจริงหรือเปล่านะครับ เห็นจริงหรือเปล่า อีเขียวนะครับ อีเขียว เดี๋ยวไปถามพี่เขานะครับ ว่าตกลงพี่เขาเห็นจริงไหม
ตัวประกัน
เมื่อวานเห็นอีหยังก่อนอยู่ในรถผม
เห็นผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิง
บ้านแนมเมือง
เมื่อวานพี่เห็นอีหยังเห็นอีหยังตอนผมขับรถ
อ๋อพี่ก็ว่าเห็นคนนั่งนำมานำอันตูล่ะเนาะ
นี่ผมมาผู้เดียว
บ่ฮู้แหล้วเอื้อยว่าเอื้อยก็นั่งซอมมึงตัวขี่มาดอกผ่านเฮาหึผู้หญิงตัวนั้นย่างไปไปจอดปานนั้นพี่ก็ซอมมึงพี่ก็แนมมึงแม่นผู้หญิงอีหลีบ่พี่ว่ามิพี่ก็ว่าผู้หญิงล่ะเนาะพี่ก็ว่า
อืม อ๋อเห็น
พี่ยังคุมถามอันโตอยู่นั่นเด้มานำไผพี่ยังว่าอั่นเด้มากับไผ
อ๋อ มากับไผอยู่ติ
เออ
โอ้ผู้ผู้ใดนั่งมานำผม ผมมาผู้เดียว
เออก็พี่ก็เห็นเนาะ
เห็นอีหลีเนาะ
เห็นอีหลีเนาะเราถามเพิ่นพี่คนนี้แล้วบ่ทันบ่ทันมั่นใจอีก
อ๋อ ถามพี่คนนี้บ่มั่นใจอีก
เออว่าอันเห็นผู้หญิงบ่เขาถามมา
อืม
ว่าน้องมากับไผเขาว่าบ่บ่ทันได้มึงเขาก็ว่าแต่เขาว่าน่ะมีมีคนมานั่งมานำโต
อื มมีคนนั่งมานำผม
เออกันนั่งนำกันนำทั้งสองคนกันนะพี่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ครับครับ
นะพี่ เห็น เห็นเห็นคนบอ บ้านน้องมากับไผ น้องอันนะพี่เขาก็แนมบ่เห็นน่ะเนาะแต่เฮาเห็นเนาะ
โอ้เห็นไหมยิ่งนั่งมารถมานำเลยเด้อ
ถามเออ ถามกันเหรอวะ
หมู่เมื่อวานก่อนผมไปขอเลขกับเจ้าแม่แสนสวยเด้
บ่บ่แน่เด้
เจ้าแม่แสนสวยผมหิ่งห้อยตามผมออกมาแต่ป่าเลย
อืม
ติดรถมาแม่นเจ้าแม่แสนสวยเพิ่นสิตามมาบ่
สิให้แนมมือ
ฮะแม่นเจ้าแม่แสนสวยเพิ่นสิตามผมมาบ่เพิ่นมาให้เลขบ่
แล้วก็สิแม่นล่ะวะไปขอเพิ่นเนาะเพิ่นก็สิให้ตัวเนาะ
โอ้ เจ็ดสี่เก้าเด้เลขผมไปเอา
นะ
เจ็ดสี่เก้าเจ็ดสี่เก้าครับเลขธูปมัน เลขธูปมัน สองแปดหก
อืม
แต่ว่าผมสิซื้อทะเบียนรถผมละงวดนี้อย่าลืมซื้อเด้อเลขห้าสอง
หาสองบอกกูมาอีกทีนั่นเนาะ
สามห้าสอง
อื
อืม
ม
สามตัวของเจ
ใช่ ของอืม
๊
โอ้ของเจ๊ โอ้เจ๊เจ๊ได้ตัวไหนนะงวดนี้
สามห้าสองค่ะ เลขเด็ดของเจ้าแม่ค่ะ
โอ้สามห้าสองใช่ไหมครับ
จ้าตรงๆเลยค่ะ
โอ้อันนี้
ซื้อเลยนะวันนี้
ครับ
ชุดใหญ่
โอ้อันนี้เจ๊แกบอกสามสามห้าสองนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดชอบนะครับเลขเจ๊นะครับเป็น เจ๊เป็นคนที่ชอบทำบุญนะครับถูกรางวัลนี้แต่รางวัลใหญ่ๆนะครับนี่ถ้าใครอยาก
ตลอดค่ะ
ถูกรางวัลถูกตลอดเลยนะตามที่ทราบข่าวมานี่
แต่งวดนี้ถ้าไม่ถูกก็อยู่ไม่ได้นะ จากสุรินทร์ต้องไปอยู่พัทยาแล้วนะ
อืมสามห้าสอง เอาใครชอบนะครับสามห้าสองไม่งั้นก็ทะเบียนรถผมน่ะสามสี่ห้าสองอ่ะ มันตรงกันแล้วนี่
สามารถสองข้างบนข้างล่างหนึ่งเจ็ดค่ะ
อืม
เห็นปะเนี่ยคะ เลข ตัวตรงๆเลย คนจะถูกมันจะดู
คุณยายาเชื่อไหมผมไปดูใจตรงต้น
ดูเลขชัดเจนมากค่ะ
อ๋อสามห้าสอง
ผมไปเพ่งดูดำนะใกล้เคียงแกผมเห็นเจ็ดกับหนึ่ง
ข้างบนค่ะ
แบบตะเคียนน่ะ
เนี่ยผมผมก็ต้องที่เจ๊บอกว่าหนึ่งเจ็ดอ่ะที่ในกระถาง
สามห้าสอง
นี่ผมไปดูตรงตรงโต๊ะไอ้นี่เลย
นั่นน่ะ
มองแบบเพ่งไป